OCSC Learning Space ขอแนะนำรายวิชาใหม่ จากสถาบันนิติวัชร์ สำนักงานอัยการสูงสุด จำนวน สอง รายวิชา ได้แก่ ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินคดีปกครอง และความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ เหมาะสำหรับพนักงานอัยการ เจ้าหน้าที่รัฐ และประชาชนที่สนใจ ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินคดีปกครอง รหัสวิชา เค ดี หกหก รายวิชาที่จะทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของพนักงานอัยการ ประเภทคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง หลักเกณฑ์และขั้นตอนในการดำเนินคดี การบังคับคดีปกครอง ตลอดจนการนำแนววินิจฉัยของศาลไปปรับใช้ในทางปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม บรรยายโดย นายเจรกิจคงสม อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด และนายธนง ตภา อัยการพิเศษฝ่ายคดีแพ่งภาค เจ็ด และอีกหนึ่งรายวิชา ความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ รหัสวิชา เค ดี หกเจ็ด รายวิชาที่จะทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในภาพรวมกฎหมาย ระเบียบ หลักการ เกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ตั้งแต่การร่างขอบเขต จัดทำรายงาน ทำสัญญา ตรวจร่างสัญญา ตลอดจนสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรยายโดย นางสาวนาสินี ยุติธรรมดำรง อัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษ สำนักงานอัยการสูงสุด และนางสุทธิสา จารุเมธาวิทย์ รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ลงทะเบียนเรียนได้แล้ววันนี้ที่ OCSC Learning Space